ดูนกเขาคู่รักกันนะคะ นกเขา กินข้าวเสร็จ ดูนกเขาคู่รักกันนะคะ นกเขา อ๋อนั่นแหละนะคะ ซ้อนรักกันอยู่นะคะโอ้ยฉานกจัง นกเขาไม่ใช่นกเรา นกนกนกเขา นกเขานะคะนกเขาไม่ใช่นกเรา นะคะ ให้ดู นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ บรรยากาศ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ดูนกเขาคู่รักกันนะคะ นกเขา ให้ดูนกเขานกเขาคู่รักนะคะนกเขาคู่รักก็ดูนกไปนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็จะไปเอาอะไรมากมายใช่ไหมคะ นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ บรรยากาศ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ให้ดูนกเขานกเขาคู่รักนะคะนกเขาคู่รัก นกเขานี่เวลาเขาไปไหนเขาจะไปคู่กันนะคะสามตัวไอ้สองตัว คู่กันนี่มันมีสองตัวใช่ไหมคะ บอกตรงๆ กินข้าวเสร็จ ให้ดูนกเขานกเขาคู่รักนะคะนกเขาคู่รักก็ดูนกไปนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็จะไปเอาอะไรมากมายใช่ไหมคะ ดูนกเขานี่ก็จะเป็นว่า เออ นกเขาเนี่ยการ เห็นนกเขาขู่รักแล้วอาจจะเดี๋ยวจะนั่งใกล้ๆนกเขาก็จะได้มีอะไรมามั่งโอ้ย นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ บรรยากาศ นู่นนะคะอยู่บนโคกหิน นั่งดูนกเขา นู่นนะคะอยู่บนโคกหิน นั่งดูนกเขา ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ว่าอิจฉานกมากๆเลยนะคะ โอ้ไม่ใช่นกเรานะคะ นะคะก็สองตัวนะคะส่วนมากนกเขาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวคู่นะคะนะคะกำลัง นกเขาเนี่ยเวลาเขาไปไหนเขาจะไปคู่กันนะคะสามตัวไอ้สองตัว คู่กันมันมีสองตัวใช่ไหมคะ บอกตรงๆ นกเขาเนี่ยการ ให้ดูนกเขานกเขาขู่รักนะคะนกเขาขู่รัก บรรยากาศนะคะนั่งชมวิวธรรมชาติในวันนี้นะคะ ว่าอิจฉานกมากๆเลยนะคะ โอ้ไม่ใช่นกเรานะคะ นะคะก็สองตัวนะคะส่วนมากนกเขาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวคู่นะคะนะคะกำลัง อ๋อนั่นแหละนะคะ นกนกนกเขานกเขานะคะนกเขาไม่ใช่นกเรา นะคะ ให้ดูก็ดูนกไปนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็จะไปเอาอะไรมากมายใช่ไหมคะ นกนกนกเขานกเขานะคะนกเขาไม่ใช่นกเรา นะคะ ให้ดู ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ให้ดูนกเขานกเขาขู่รักนะคะนกเขาขู่รักโอ้ไม่ใช่นกเรานะคะ นะคะก็สองตัวนะคะส่วนมากนกเขาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวคู่นะคะนะคะกำลัง กินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็ นั่งดูนก ไปไหนแล้วนะคะ นกเขาขู่รักนะคะโอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วนะคะนกเขาขู่รักนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นกเขาเนี่ยเวลาเขาไปไหนเขาจะไปคู่กันนะคะสามตัวไอ้สองตัว คู่กันมันมีสองตัวใช่ไหมคะ บอกตรงๆฟ้อนรักกันอยู่นะคะโอ้ยสานกจัง นกเขาไม่ใช่นกเรา โอ้ไม่ใช่นกเรานะคะ นะคะก็สองตัวนะคะส่วนมากนกเขาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวคู่นะคะนะคะกำลังว่าอิจฉานกมากๆเลยนะคะ นกเขาไม่ใช่นกเรานะคะ บรรยากาศรูนกเขานี่ก็จะเป็นว่า โอ้ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ นกเขาเนี่ยการ นกเขา นกเขา ไปแล้วไปแล้วนะคะ ว่าอิจฉานกมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วค่ะ ให้ดูนกเขานกเขาขู่รักนะคะนกเขาขู่รักแล้วนะคะตอนนี้ก็ ให้ดูนก ไปไหนแล้วนะคะ นกเขาขู่รักนะคะโอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วนะคะนกเขาขู่รักนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ กินข้าวเสร็จ มาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ดูนกเขาขู่รักกันนะคะ นกเขา สบายสบายนะคะวันนี้นะคะ ค่ะวันวันชิวๆนั่งทานข้าวไปนะคะก็ว่าอิจฉานกมากๆเลยนะคะ โอ้ไม่ใช่นกเรานะคะ นะคะก็สองตัวนะคะส่วนมากนกเขาเนี่ยก็จะเป็นสองตัวคู่นะคะนะคะกำลังรูนกเขานี่ก็จะเป็นว่า โอ้ กินข้าวเสร็จนกนกเขา นกเขานะคะนกเขาไม่ใช่นกเรา นะคะ อะไรดู อ๋อนั่นน่ะนะคะ นกเขาเนี่ยการแล้วนะคะตอนนี้ก็ นั่งดูนก ไปไหนแล้วนะคะ นกเขากูรัดนะคะโอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วนะคะนกเขากูรัดนะคะก็ดูนกไปนะคะมีความสุขมากๆเลยนะคะ ชีวิตคนเราก็จะไปเอาอะไรมากมายใช่ไหมคะ สบายสบายนะคะวันนี้นะคะ ค่ะวันวันชิวๆนั่งทานข้าวไปนะคะ